โอเคสวัสดีครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับนี่ test นะครับก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับพี่ชายสุดหล่อนี่เองนะครับโอเคนะครับนะหลายๆท่านก็เห็นคลิปรีวิวกันไปบ้างแล้วสำหรับเสียงของเจ้า BOSS GT-1000 นะครับนะเวลาใครซื้อของของผมผมก็จะถ่ายวิดีโอแบบนี้เลยเพื่อเป็นหลักฐานว่ามันใช้งานได้ปกติแล้วก็ set up เสียงด้วยนะครับนี่เลยครับนี่นะครับ เชื่อมต่อคอมได้ปกติ 1,000,000%ครับเพราะว่าผมต้องลงไฟล์เสียงนี่เห็นไหมครับจะมีชื่อผมอยู่ JBF JBF เนี่ยเทียมเต็มเลยนะครับนี่ครับต่อให้เห็นเลยเนาะแล้วก็ต่อใช้งานของเจ้า XLR นะครับหรือจะเป็น mono อะไรพวกนี้ได้ปกติเลยนะครับนะ set up เสียงนะก็จะ ใช้งานได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันเลยนะครับที่1นี่ครับกดให้ดูเลย1 2ติดแบบง่ายๆเลยนะครับ3 4 5นะครับนะนี่ก็จะมีเสียงจืดมานะเพราะว่าผมถอดจากกีตาร์ออกแล้ว <laughs> นะครับนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะปุ่มต่างๆอะไรพวกนี้โอ้โหนี่ตัวนี้ค่อนข้างจะสภาพดีนะครับ นี่ครับปุ่มเพย์ต่างๆนี่ก็เลื่อนได้หมดนะครับ ปุ่ม knob นี้เดี๋ยวเขาปรับมั่วๆไปก่อนนะ ปรับมั่วๆไปก่อนนะ นี่หมุนให้ดูนะปรับแบบมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะจะได้ทดสอบ ไปในตัวแล้วกันนะครับ นี่ move on อะไรพวกนี้นะกดออกก่อนนะเดี๋ยวมั่ว <laughs> แต่เผลอไปกด save แล้วก็โปรแกรมเปลี่ยนอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยนะครับ volume นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ volume เนี่ยนะครับ pedal เขาเรียก pedal นี่ครับให้ดูเลยนะครับ0ถึง100นะครับเห็นไหมครับ0ถึง100ได้ปกติเลยนะครับ โอเคจัดไปครับผมนะซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE set up เสียงให้ด้วยพร้อมมีรีวิวแบบนี้มั่นใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับจัดไปครับผมนะหรือว่าจะส่งมาลงไฟล์เสียงก็ได้ นะครับชื่นชอบเสียงอะไรอย่างไงก็สามารถส่งมาได้ที่ ผมก็เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ซะด้วยนะครับซอย 20 นะครับหรือตามหมุดตามแผนที่ที่ผมลงไปเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ